อืมเดินใหญ่ ดูอะไรลูก อย่า หืม ดูอะไร จะเอะ อ่ะเดิน เดินไปไหนมานี่ค่ะ ไม่เอา เดินกลับ เดินกลับ เดินเก่งแล้วเรา เดินเก่งแล้วค่ะ โอ้ยรถมาอีกแล้วรถมาอีกแล้ว
เอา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 เก่งจังเลย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
เก่งจังเลย
<laughs> รถมาแล้วหลบรถก่อน อืม เดินจะไม่ทันน้องอเดียแล้ว เดินเก่ง เดินเก่งมาก แต่แม่เดินไม่ทันน้องอเดียแล้วค่ะ น้องอเดียเดินไม่ทันน้องอเดียแล้วค่ะ หนูเดิน หนูเดินเร็ว หนูเดินเร็วมากค่ะ นาเดียเอ้ย ทำไมเดินเร็วอย่างเงี้ยคะ แม่เดินตามไม่ทันแล้วนะคะ แม่เดินตามไม่ทันแล้วบ๊ายบายพี่ๆก่อน พี่ไปโรงเรียน บายกัน บายบายกัน พี่ไปโรงเรียนแล้ว อืม เข้าบ้านเข้าบ้านอาบแดดแดด อ๊บ อ๊บ มาก่อนได้มาก่อนได้มาก่อนมาก่อน บายก่อน
เอา ลุงไผ่เอาไอ้ เอาตัวที่หมอได้กันที่ไหน มันจะใหญ่เนาะ
ตัดให้มันสั้นลงมั้ง <laughs> เดินก้ม ใส่กลัวล้ม เนี่ย จ๊ะ จ๊ะ อ้าวเดินไปเดินไปหาคุณยายแล้ว เดินวนนั่นน่ะ
ทานข้าวไหม
ฮะ
ทานข้าวไหม อะไรอะไร
กิน เอ้ย กินอะไรใส่ปลาใส่ หมูใส่ไข่จ้ะ เวียนหัวกันนาเดียแล้วเนี่ย เดินเก่ง แมงอะไร สำหรับคลิปนี้เช้านี้ บ๊ายบายก่อน สำหรับคลิปนี้เช้านี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เก่งจังเลยเว้ย